เตยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับขอบคุณทางทีมงานเฮียตุมตามขอบคุณทาง
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาถึงหน้าฮ้านแล้วซื้อตั๋วเข้ามาแล้ว
พวกฮอนด้วยนะครับทีมงานของบิ๊กหอย
เบิ่งอีหลาหน้าฮ้าน
จ้า
นะจ๊ะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ
สวัสดีพี่น้องเด้อพี่น้องอยู่ที่ดูไลฟ์สด
จ้ะ
อยู่ตอนนี้
กำลังดูไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับและ
จ้า
กำลังดูไลฟ์สด
เอฟ ซีที่ เริ่มทยอยเข้ามา
แล้ววันนี้มีกลุ่มปิดนะ
จ้ะ
อืม
กลุ่มปิดก็
อุ้ยมันมันเป็นยังไงกลุ่มปิดนี่
เอาเคยเห็นไหมกล้องวงจรน่ะ
เออเออ
จ้ะ
ที่เขาเขียนไว้ว่ากล้องวงจรปิด
เออ
อันนั้นก็ไม่ต้องไปกลัว
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ถ้ากลัวกลัววงจรเปิด
<laughs> แสดงมันปิดไว้
คนละเรื่องอันนี้กลุ่มปิดกลุ่มเปิด
อ่ะ
เออ
เอาวันนี้ฉันมีลูกสาวมาออดิชั่น
ไหนล่ะ
เอาเหรอ
เออเอาเอามาลูกมามาเร็วๆ
เอา
ไอ้หนูตัวเล็กมาลูกมา
มาลูกมา
เออ
เออมา
เอ้า
เออเอาเอาไม้ให้น้อง
จ้า
เอาพ่อโจมาฟังในเสียงนักร้องคนนี้
หนูหนูชื่ออะไรลูก
ฟังฟัง
โอ้ยอ้าว
โอ้ย คนละคน
หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะมีเวลาแค่หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วรับเรื่องเลย
เออ อ่ะมาลูกมา
อ่าบนเวทีให้เวลาแค่นี้นะฮะ
น้องแก้มค่ะ น้อง
อ่ะน้องอะไรนะ
น้องแก้มค่ะ
น้องแก้ม
น้องแก้มมาจากไหนลูก
เออสมุทรปราการ
สมุทรปราการ
มันนี่ลูกมา
นี่ละอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ซีค่ะ
สิบสี่
โอ้เท่ากันตัวนี้เว้ย
ฮะ
เท่ากัน
อู้ยกระดูหน้าตานะยายอายุ
เองก็สิบสี่ดิ
ฮะ
สิบสี่แล้วยายล่ะ
อันอันนี้สิบสี่คือกัน
สิบสี่อายุนี่
พศกู
เอาเพลงอะไรลูก หนูจะมาในเพลงเอาเพลงที่หนูถนัดแล้วพ่อโจจะได้ฟังได้ ฮักลาที่ผาแต้มเอาใช้ไม้ด้วยใช้ไม้
ฮักล่าที่ผาแต้ม
เอออ่ะอีกตามเซเว่นนะครับมีจำหน่ายขาย
เบิ่งเด้อครับอีหลา
เนาะ
เอาไม่ไม่พี่ไดมอนด์ดู
ขนาดไม่รับยังตัดเนาะเองเลย
เมื่อคืนนี่ล่มบ่คักเลย
วันนี้ก็ถือว่ามีลมอยู่นะครับมาส่งครับพี่
หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะเอาเวลาเป็นเครื่องนัดหมายเลยหนึ่งทุ่มครึ่งหมดเวลาอยู่บนเวทีนะฮะแล้วก็ลำเรื่องเลย
เช็ค เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับหนึ่งสองสาม อาจารย์ครับขอเทสไม่นะครับขอจะเพลงเนี่ย เอาฮักล่านาภาษาอะไรครับ เสียงลม
เดี๋ยวเตรียมสวยขยี้ใจพี่แมนมิกเสียงด้วยนะฮะเมื่อคืนบริลอมครับบอท่านมาบอท่านมิกเสียง
ลมพัดไมค์เครื่องเป่าหรือเปล่า
เอาพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องอยู่หน้างาน
แม่น
นะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านนะครับฝ้าวเข้ามา
พี่น้องอยู่ทั้งบ้าน
ในกลุ่มปิด เออ
เออแมน
ตั้งแต่เมื่อนี้ไปจนหอดวันที่สิบเอ็ด
วัน
เก้ามือเก้าขึ้นเอาแบบเมาๆก็ได้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับผมเก้ามือเก้าคืน เออ สอบถามที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า
เสี่ยวจังมือกับที่เบิ้งมือใดเออ
เบิ่งกล้องนะครับ จ้อง
คุ้ม คุ้มสุดคุ้มกับกับไร้สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตอนนี้สัญญาณไม่อะไรบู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 อยู่นี่คือปิดเอาหาแนวฮอแนวยังอยู่
สักการะน้อมลูกตรอมหัวใจ ลายกราบหลวงพ่อประไส เมื่อปีกายลูกมาเป็นคู่ แต่ว่ามาปีนี้บุญห่วมสร้างสวรรค์บ่โซ ใจของลูกขาดคู่สู่ผู้สาวบ่เท้ามา บ่าวน้องชายขาดคู่สู่ผู้สาว บ่คืน มา แต่วันนี้ไกสวัสดีครับช่วงนี้ขออนุญาตเช็คระบบเสียงกันด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกมาซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายในเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ถึงเดือนห้าหอดเดือนเมษาปัญญาฝ่ายอดเดี๋ยวเห็นเมฆตะกอนลมตอนพัดกวยพัดย่อยเที่ยวอวยลมบนผู้โตผู้ต่ำแต่ผู้ต้องตีไม่ใหม่ไหลขี่ฟ้าเลยมาใหม่ๆเบาน้องไข่นักกลุ่มในกลุ่มหน้านังคอย ใจลอยลอยมาห่วมบุญเดือนห้า คนหลังมาส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยเมื่อมองหาอยากเห็นหน้าในคนของใจเดินวัดโพชัยผู้สาวอายหายบ่เห็น ที่ถึงเมื่อการเล่นสายลมเย็นนั่งริมฝั่งโขงไหลลงมาเป็นฟองสายน้ำละอองผ่านฝั่งนงนงดวงใจลอยลงน้ำโขงละพ่อชมยง คือจังบ่ มา จะมันอยากคือน้องยายเนาะ ฮอดเดือนห้าละเมษาฟ้าไม่ฮอดเดือนห้าละเมษาฟ้าไม่ผู้คนผู้ใครผู้เพิ่นเพิ่นเจ้าไปเสิร์นอยู่ใส่ดองใส่ดองโอ้ยใส่ดองก็เจ้าบ่ทองเที่ยวอย่างทองเที่ยวอย่างก็บ่ได้ไปเจ้าหนทางเจ้าหนทางให้หักอย่างเข้ามาไม้เข้ามาไม้เข้ามาไม้ดอกดีพระนางเอ๋ยลับปล่อยให้อายห้องเอ๋ยน้ำลมเล่นผู้ปันละปิวลมเล่นผู้ปันละปิวสักกะสิวหัวใจส่งน้ำหลวงพ่อประใสปีนี้บ่มีน้องใจห้องดอกคำหา ดอกคำหา พนังเอ่ย สัจจาสัจจังบ่แน่ร้อยดินพันแง่กระเที่ยวแฝปีนไปลูกยอมถัดน้ำเดือเสียงก่อนสี่โมงเพี้ยนลงพอมาใส่ลูกมาส่วนเฟิงหัวใจลูกมาละส่วนเฟิงหัวใจหักแหลกสลายไปแล้วเด้อพอ ความใจเราบ่ใส่ต่อแก้วแง่เงากาบ่ซองใจบ่ใส่สารนอต่อของที่ใดกาบ่ดังใจบ่โซดาด้วยบ่โซดาด้วยบ่มวนก็เป็นผีใจบ่โซดาคิดบ่ดีกะละแม่นเป็นหายเจ้าผู้หงเอินพายกายมาละผู้เจ้าเที่ยวสองเที่ยวตะเวนละละแม่นเจ็ดเจยเจ็ดเจยผู้เจ็ดเจยเจ็ดเจยเจ็ดเจยสาละนอเจ็ดเจยไปเกยมองแม่นไม่แทนคนอื่นมาแฟนเขาลืมแดนลืมถิ่นลืมแดนเขาลืมแดนลืมถิ่นมองกับแดนดินน้องคายจอยน้องคายจอยเออ ขอบคุณครับ
อ้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะสวย
ใจม่อน
สวยขยี้ใจพี่แมนมา
ไป มา
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เปลี่ยนสายเบียดเจ้าบาทก่อนพี่แม่นมาสายเบียดขาดเลยบ่เนี่ย
มาคุยกันก่อนพี่แมน
มาแบบเสียงหนักๆเลยเบสขาด
พี่แมนขา
โอ้ย
ฮะ
บอกยังกับพวกเพิ่งเจ้าของยังเม็ดได้เดี๋ยวนี้แม่
โอ้กูเห็นคนรอมาได้เจ้ากู
เอาที่
คุณนี่โว้ยพ่อแม่กูเว้ย
จังไหนจังมาสั่นบ่อยฟังกันนะ
กูว่าว่ามันขี้นูรีบไปได้เลย
ยังก่อนคือยังก่อน
ขี้นูรีบอาล่าบอกมีจักดิ
ผู้ใดขึ้นหนูเทพดาราเนี่ย
ก็เกิดว่าทันดอก
กูได้ยินแต่เขาว่าขี้นูรีบ
โอ้